ให้ใบสมบูรณ์ แล้วก็สะสมอาหารทำดอก ตั้งแต่พฤศจิกามานะครับ ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว ดอก ก็ได้พัฒนาตั้งแต่เป็นไข่ปลา เป็นตาปูตอนนี้เริ่มที่จะเหยียดตีนหนูแล้ว ดอกสมบูรณ์มากเห็นไหมครับ นี่ครับพี่แอ๋วเจ้าของสวนสวัสดีครับเป็นยังไงครับ
สวัสดีค่ะ
ประทับใจไหม
ประทับใจอะภูมิใจมาก
อืมครับ ภูมิใจมากที่ได้ใช้ My Super Plant
ค่ะ
My p r o Head แล้วก็ My Plant สองไคโตซานที่เป็นตัวกระตุ้นให้เขาเครียดนะครับ เขาก็จะกินอาหารเยอะแล้วก็ สะสมแป้งน้ำตาลอะมิโนสารไซโตไคนินฮอร์โมนไซโตไคนิน จิบเบอริน แล้วก็ตัวโบลิตินัมที่เข้มข้นก็จะทำให้เขา ออกดอกเห็นไหมครับ ดอกจะพัฒนาไวดอกจะมีความเขียวอวบสมบูรณ์นะครับ ดอกออกมาเต็มกิ่ง เต็มต้นแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ออกเกือบทุกต้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ดอกจะมีความ เขียวสมบูรณ์ ดอกออก เต็มกิ่ง ตั้งแต่ปลายกิ่ง ไล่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 มายันโคนกิ่งทุกกิ่งครับ นี่นี่คือผลลัพธ์ที่แตกต่าง นะจากการใช้อาหารพืช นวัตกรรมเอนไซม์กิเลสงานวิจัยจุฬาของเรานะครับ เกือบทุกกิ่งเลยครับ ทุกกิ่งเลย นี่ฮะ